Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
<laughs> แล้วมันแล้วมันเกาะอะไรอยู่ <laughs> เอาเอาเฮหาย ไอเฮ เดี๋ยวไปไหน เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่กลับมาพบกับเกม The Forest Part ที่สองนะครับซึ่ง part แรกเราเนี่ยเอาเรากระต่ายมันทำอะไรกันนะ part แรกเราก็เล่นไปจนถึงอยู่ที่ชายทะเลใช่ไหมครับนะไปกินร้านอาหารทุยมันร้านชายทะเลร้านซีฟู้ดนะครับก็เอ่อเกิดอาการ bug อย่างเล็กน้อยนะครับจริงๆก็ไม่เล็กน้อยนะครับ save หายนะครับก็คือผลสรุปก็คือเราต้องมาล่าตัวเฮ่ใหม่เนี่ย ล่าเฮ่มาจากอากาศเนี่ย <laughs> แวบ เนี่ย เนื้อกระต่าย นะครับแวบมา ไอ ไอเฮ่ตะกายตึกอืมกิน กินกิน <laughs> นะครับเนื้อตัวเฮ่เราก็สามารถเอามาใส่เป็น armor นะครับซึ่งสามารถทำให้เป็นเกราะป้องกัน ป้อง ป้องกันมนุษย์คนป่าที่จะมาตุ๋ยตูดเรานะครับแล้วก็มีลูกบอลเอาไว้ปาหัวพ่อหัวพ่อคนป่าอ่า แวบเปิดก่อน อืมเปิดกระเป๋าอะไรมึงฮะ โอเค เราต้องหาเออนี่ครับไม่ต้องหาละ แวบแวบต้องถางป่าถางล่าถางหญ้า เป็นเล่นเกมคุณปู่กุ้ยจู้ โอเคเหนื่อย เหนื่อยเข้ามากะเอามึง <coughs> ยังไง <laughs> แวบ เหนื่อยหอบ เหนื่อยหอบนะครับ ก็อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อกี้กดผิด <laughs> นะฮะตอนนี้ก็มีอ้าวเย่ ไอ้นกนี่ก็บินจังเลยเอ๊ะ อ่ะในที่มันนอน มันนอนตายเลยตรงนี้อ้าว อืม อืม ถ้ามันเป็นตีทะลุศพอะ ไอ้นี่ก็กระพือปีกกระพือปีก นี่เขาเรียกว่าฟันทีเดียวได้นกสองตัว เนี่ย มากันเต็มเลยนี่ โอเคครับนะเราก็มีเอ่อ stick นะฮะไม้ไว้ฟาดหัวพวกมันนะครับเราสามารถเอา stick นี่ มาผสมกับหินได้นะเกิดเป็นโกโก้คันนะครับ ซึ่ง มีต่อเต่าหลังตุง แล้วก็ถอถุงนี้แบกขน อืมขึ้นเรือนะ อะไรอีกล่ะนะ นี่ก็ชอบมาบังยังไง จิ๊บอ่าโอเคครับ วับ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  มาอีกแล้วเอ๊ะ แม่ โอเคฮะตอนนี้เราต้องกลับไปที่แคมป์เดิมนะครับโดยที่แคมป์ของเราอยู่ตรงนู้นนะครับทางซ้ายมือนะครับผมจำได้นะเพราะว่า มีมันสมองที่ค่อนข้างที่จะจำในระดับหนึ่งนะครับอ่า แวบ อืมทีมเขาให้ อืมเอาได้หิน <laughs> นี่เอามาทำไม ได้มาหนึ่งก้อนปาไปสี่ก้อน มันช่างมีเหตุผลที่เหลือหลายมาก โอเคตอนนี้เราต้องทุบทุบของ ทุบของอ่ะ โอเคครับ โอ้โหมีปลาอยู่เต็มไปหมด แหม แวบ โดขวด ขวดตำลุน เดี๋ยวนะ เอ ผมรู้สึกว่าตรงนี้นะฮะที่เป็นที่ที่นั่นในตรงนั้นไง นะฮะเป็นที่ที่เราอยู่ใน part ที่แล้ว เราก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมนะฮะเพราะว่าค่อนข้างที่จะมึนในระดับหนึ่งนะครับอ่ะ อยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงนี้แล้วกันนะข้างๆศพ อ่าโอเคเราต้อง ก่อร่างสร้างตัวใหม่นะครับ ที่เราจะต้องสร้าง hunting shelter นะ แวบ ออก ออกออก <laughs> แล้วก็อืม อันนี้มันนอน <coughs> นอนทำไมเอ๊ะ เหลือแต่เศษกระดูกและเศษฟัน หายหมดแล้ว <laughs> อะไรกันฮะ มากันจังเลยพวกนี้นี่ เป็นไรกันนักหนา แล้วก็เราสามารถ สร้าง effigy นะครับก็คือ อะไรไม่รู้ นะโดยการที่เราเอาเศษต่างๆของร่างกายมนุษย์ <laughs> แล้วมึงลอยอยู่ได้ยังไงเนี่ย กูยังไม่ได้ใส่ไม้เข้าไปเลย กินบลูเบอร์รี่ ต้นเล็กๆนี่ตัดอืมมาตัดตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่าตัดไม้ทำลายป่าแอ ตอนนี้ก็ได้บ้านนะครับได้บ้านมาหนึ่งอัน เราต้องสร้างเอ่อแคมป์ไฟนะครับตอนนี้ ใน นี่ ต้องสร้างแคมป์ไฟโง่ๆไว้หนึ่งอัน เอ่อเพื่อที่จะต้องเอาพวกสัตว์ สัตว์ร้ายนะครับนี่ร้ายมาก อะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ อะไรกันนักหนาอะไรกันนักหนานั่นไงฝนตกอีก ฝนที่ตกทางนู้น แหมก็ต้องตัดไม้ทำลายป่า ตามภาษา ชาวบ้าน เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องหาหินนะฮะตอนนี้เราต้องหาหินก่อนนะนี่มันนอนอะไรตรงนี้ มันนอนอะไรตรงนี้นอนอะไรตรงนี้ <laughs> นะครับตัดไม้ทำลายป่า แวบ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  วับ วับวับวับ ต้องมาไล่เก็บของนะครับพวกกิ่งมงกิ่งไม้นี่ไม่ต้องไปตัดนะครับแม่ง <laughs> อยู่ตามพื้นนี่เกลื่อนยิ่งกว่าอืมเกลื่อนยิ่งกว่าอะไรซะอีก นะใช่ไหมเป็ดเอาไปแล้ว แสดงว่าไม่ใช่เอ๊ะอันนี้อะไรวะ เฮ้ย เหมือนเราได้อะไรมาด้วยครับเมื่อกี้ เราโดอะไรมา เหมือนเป็นคราบน้ำมัน น้ำมันบริสุทธิ์ ช่างหัวมัน <laughs> อ๋อน้ำมันกลายเป็นช่างหัวมัน <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะ อะไรตายนั่นน่ะ อ๋อเศษนก เดี๋ยวนะ อ่า ขาดหัวอีกหนึ่งคนนะครับเราต้องไปตามล่าหาเจ็ดชั่วโคตรอืมเจ็ดชั่วโคตร ชั่วโคตร ไอ้นี่ก็ขึ้นมาจังเลย ไอ้นี่ก็ขึ้นมาจังเลยฮะ ขึ้นมาเต็มรกบ้าน ขาดหินอีกสามก้อนในการสร้างเอ่อ เตาไฟ เตานี่ก็ พยายามมีความพยายาม <laughs> พยายามอ้าว โอ้โห <laughs> แล้วนี่อะไรเนี่ย ทำไมมึงนอนอ้าวไม่ไหวแล้วเต่าบอกไม่ไหวแล้ว ใส่หัวแล้ว แล้วทำไมมันไปนอนมันมานอนตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแหม ตรงนี้ปลาเต็มเลยครับ เราสามารถมาล่าปลาแทนอาหารเย็นได้สำหรับมื้อนี้เนี่ยมื้อเย็น ไอ้นี่มันคืออะไรวะ เป็นคราบเหมือนคราบน้ำอสุจิเก็บแล้ว อ๋อมันเป็นคราบเลือดเอาเอาไว้พรางเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไงวะเดี๋ยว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 ใจเย็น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 วู้ วู้ วู้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหวิ่งเล่น อ่ะ แล้วมันจะวิ่งวนทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะวิ่งวนทำไมวะครับเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ใจเย็นใจเย็น อ๋อคนนี้มันกลัวเราหรือว่ายังไงครับไม่เข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยไม่น่ากลัว มันกลัวไหมจริงๆเข้ามา มอง มองฮะ มองอะไรมองอะไรมองอะไรมองมองมองอะไรเดี๋ยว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 จะกระโดด มาทำทำไมทำไมทำไมเอาเลยยืนทำไม ยืนเป็นชาวล็อกตรงนั้นเหรอ ขู่ขู่อะไรขู่เอา แล้วอีนี่ยืนทำไม อีนี่ยืนทำไม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยไหลเอาเอาลากเพื่อนจะลากไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะลากไปไหนจะลากไปสืบพันธุ์ สู้เหรอสู้เหรอฮะ สู้สู้ สู้แล้วได้อะไรฮะสู้แล้วได้อะไรเอาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ยังมีอารมณ์หายใจมันยังหายยังหายใจยังหายใจแต่ทำไมตีไม่ได้อ้าว <laughs> อยู่ดีก็กลายเป็นซากลงมาเฉยเลย โอ้ช่างน่าสงสาร วันนี้ก็ยังหายใจครับคุณผู้ชมครับ นะฮะ อืม โอ้โอ้ น่าสงสารมากครับคนกำลังจะตาย ร้องอุ้ย ฟันมันยาวมาก ฟัน ฟันมึงยาวมากนะมึงรู้ตัวไหมฮะ หำก็ไม่มี หำไม่มีเลยมึงใช้อะไรสืบพันธุ์มึงใช้อะไรสืบพันธุ์มึงใช้อะไรสืบพันธุ์อืม ไปแล้วละออกเป็นเศษไปแล้ว <laughs> วู้ อะไร <laughs> อีนี่เป็นอะไร ต้องการอะไรจากสังคม มึงยืนแห่เลยเนี่ย แห่เอาดูนม มาดูหัวนมเลย กลายเป็นเกย์ กลายเป็นเกย์เอา เนี่ยทูยุทไลเตอร์ อุ้ยอู้อู้เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ออกมาเพียบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาใจเย็นก่อนเพื่อนโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูกเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่ายน้ำนะมึงมาเก่งจริงตามมากูมีไฟ กูมีไฟกูมีไฟมา ว้าว ตะลึงตะลึง มองมองเลยอ่ะเอาไป เอาเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาหัวไหมเอาหัวมึงไหม ท่าทางจะไม่สนใจหัวครับงั้นเอา เอามือเฮ้ยอะไรอยู่เต็มหลังวะเนี่ยมือ มามาเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ ท่าทางมันจะกลัวแล้วครับ มือไม่เท่าไหร่ ต้อง ต้องเอาตีน มา ตบหน้าไปสักที ตบแล้ววิ่งหนีด้วยนะ เดี๋ยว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  เอ้ไม่ได้แตก นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเยอะไปแล้ว เข้าไป เดี๋ยวนะ เก่งจริงเข้ามาเก่งจริงเข้ามา อุ้ย ผมรู้สึกว่ามันท่าจะไม่ดี เดี๋ยวนะเราสามารถเอา ผ้านะครับกับขวดนี่นะมันผสมกัน มาได้เป็นระเบิดขวด เดี๋ยวนะอุ้ย อีนี่ก็มาไม่บอก นะไหน ไอเฟียวอีก ไอเฟียวนี่ขอให้บอกนะจริง เนี่ยเก่งเฉพาะตอนนี้แหละเอาวิ่งไปนู่น <laughs> มึงวิ่งไปไหนแหละ ไม่รอกูหน่อยอะฮะจะลองของใหม่ให้หน่อยมาเนี่ย กลับมาก่อน มันมีไฟนะเว้ยเอาแล้วนกมาไหมเนี่ย มาอีก ไอ้นั่นวิ่งไฟ มึงวิ่งไฟเหรอมึงคนไฟบินเปล่าวันนี้ก็เหนื่อยจังเลย ต้องดิ้งกันครับ เออ มึงเดินเอามึงเดิน เดินนี่เลย <laughs> วู้เอาเอาโดนโดนไฟดิปาใส่หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย ตายเปล่าวะ เอาตายได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราหนาวครับคุณผู้ชมครับ เราต้องถือไม้เอ้ยจะเอาไม้ออกมาทำไม เดี๋ยว ต้องเอานี้มาผสมกับผ้าอ่าถือถือถือ จะได้ไม่หนาว มีผลไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีผลเว้ย ตายแล้วเดี๋ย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 ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเต็ม มาเต็ม อย่ามาครับ ผมเห็นนะครับ ขอแค่อย่ามานะครับ ขอร้องอืมขอร้องเอาไอ้นั่นพี่ <laughs> มึงถือไฟฉาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราแอบเข้านอนครับจังหวะนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอยู่โอ้ยระยะเผาขนขอโทษเดี๋ยวขอโทษโอ้โห โอ้ มาเอ้า เอาโดนไฟหน้าตายเอาใช้โทนับไหมลูก มาใช้โทนับ เอ้า จู่ๆก็วูบ จู่ๆก็วูบเหรอฮะจู่ๆมันก็วูบเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อน แง จุดไฟเนี่ยย่างไฟเอ้า มันจุดไฟได้ก็ไม่บอก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวนะ โอเค แหมสว่างแล้วเว้ย นะ นะครับ แหม เหมือนเผาตระกูลเจ็ดชั่วโคตร <laughs> เผาตระกูลเจ็ดชั่วโคตรรู้นะครับว่าประโยชน์ของหัวนี้มันมีไว้ทำไมนะฮะ <laughs> เตะเป็นลูกบอล เออ ไปโอ้โหบอลโลกกระแสบอลโลกนี่กำลัง กำลังดีอยู่ถ้าแม่งไม่เห็นนี่มันคงจะเป็นอะไรที่แบบโคตรหยาบมาก ไป อ่าแล้วคุณผู้ชมครับข้างหน้าครับมีกลุ่มก้อนพลังงานนะเราจะหยิบมันออกมานะครับ กูผสมไม่รอ แป๊บ เออ อ้าวหัวไปไหนละ อ๋ออยู่นี่ หัวอยู่นี่ ไป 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 ไปเดี๋ยวนะเรามีวิทยุ มา โอ้เปิดเพลงมาอู้ สวัสดีครับ อุ้ยกูขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 นึกว่ามันจะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดโอ้โหไม่ข้างกว่าเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ อะไรอะไรอีดอกอะไรอะไร ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกเดี๋ยว เปิดเพลงขนาดนี้แล้วเดี๋ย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 ว โอ้มันจะวิ่งไม่ อืมปัดเฮ้ยเดี๋ยวอีกหนึ่งทีกูตายเดี๋ยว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  สู้เปล่าสู้เปล่ากินกินแหมแหมแหม เห็นไหมเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงไหน โอ้เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง มีเพลงเดียวเหรอ เย้ นะครับเราได้ เราได้สาวกฮิปฮอปนะครับมาร่วมเตะบอล เล่นเปล่า อ่าไป อ่าเล่นเปล่า อ่าไม่เล่นนะครับ <laughs> โอ้เพื่อนมึงตายห่าเพื่อนมึงแรปเปอร์ไปแล้วโอ้โอ้ โอ้โอ้เอาเอาเอาล่วง โอ้ เออ เออเราจะร่วมฌาปนกิจศพเพื่อนของมันนะ เพื่อนมึงตายห่าไปแล้ว สวัสดี เหมือนหน้ามันตื่นเต้นอะไรมากเลยนะ เย้ เอ้าไฟดับ ตืดตืดเอาหูตัวนู้นเต็มเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กูอย่าเพิ่งมา เอ มาสนุกกันก่อนนะครับ เชื่อ อุ้ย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 อีนี่มาอีนี่สนุกเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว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  กูแค่เปิดเพลงมันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายห่าเอา เดี๋ยวนะครับเรามี เรามีตุ๊กแกยักษ์เดี๋ยวนะ สู้ไม่สู้เอ้ยเดี๋ยว นี่เรามีปลาครับ เออเอาไปเพื่อน เอาเปล่า เอาเปล่า เอาโอ้อยากกินปลาครับอยากกินปลาอีนี่อยากกินปลาเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอาจิ้ม จิ้มไม่ตาย เอาอีนี่อยาก อยากกินปลาก็ไม่บอก อืมเอาวิ่งมาวิ่งมาแล้วได้อะไรวิ่งมาแล้วได้คุณมีตัวเฮมเข้ามา ไอ้เฮฟาดหน้าไหม เย้ วู้ ร้องขอชีวิตไปไปเลยวู้ฮู้ ไปฮะ เย้ ไปเผาศพ นี่มันอะไร โอ้ เดี๋ยวก่อนโอ้โหตรงนู้นเต็มเลยครับ มีป่ายัง อืมหั่นเป็นเป็นศพเป็นชิ้นๆนะครับ ไม่ต้องไปไหนนะอยู่แค่นี้แหละชีวิตเอาแล้วนี่อะไร เอ้า แล้วกูบินได้ไงเนี่ย โอ้ แล้วนี่มันตัวอะไรล่ะเนี่ย มันจะเป็น Silent Hill โอ้โหจิ๋มเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ โอ้เอาดูจิ๋มก่อน ดูจิ๋มก่อนตาย อันนี้เขาเรียกว่าตายคาฮี คือตอนแรกก็ สนุกสนานกับเกมเอาตัวรอดอยู่หรอกนะแต่พอมาบั๊ก แต่พอมาบั๊กในถ้ำกูต้องมาอยู่ในหินซอกหินยอกหินหินงอกหินย้อยแบบนี้ก็บางทีก็ไม่ไหวเนี่ยจริงๆแล้วต้องไปไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วโอ้ตาย กระแทก ตบในตีน เอาตีนตบหน้า ตีนตบตบอย่างกับตบยุงตบยุง ตบยุงตบนกอืม ทำไม ทำไมตีนกแล้วมันได้หินวะ ป่าแม่ง อืม ไป เราต้องล่าปลาหาปลาทูน่านะครับ กลายเป็นพี่เนโฮฟาทูน่านะครับ มันโฮฟาฟาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นะนะเลิกเลอะเทอะกับอีพวกคนป่าพวกนั้นนะครับแล้วก็ อ่า เอ้เดี๋ยวก่อน นะครับเราต้องสร้างแคมป์ไฟใช่นี่ วัด ขาดอะไรเอ้า โอ้ยหินกดไม่เข้าอีกโอ้ อะไรวะ หินบีเอ้ยแล้วทีนี้จะหาอะไรกินวะเนี่ย โอ้ตาย หิน เอออ๋อได้หายแล้วเว้ยหายแล้ว แหม ขาดหินอีกสองก้อนนะครับมืดกูกลัวนะครับต้อง <laughs> เปลี่ยนเป็นตอนกลางวันอย่างเดียวโอ้ต้องประมาณนี้นะครับตอนมืดนี่อย่าไปเล่นเลยครับกลัวอยู่ไม่ได้ เจมบอกเจมอยู่ไม่ได้ ไม่มีกระต่ายให้ล่าเลยแล้วทำไงทีนี้ชีวิตนี้จะหาอะไรกิน หากินปลาฉลามก็ไม่น่าจะกินได้ อันนี้ก็ อ้าว <laughs> ต้องมาอยู่อะไรตรงนี้ฮะ มาอยู่อะไรตรงนี้ อยู่ไม่เป็นที่พวกนี้เนี่ย นิดๆอืมเอ๊ะ <laughs> นะครับ นี่มันพันปลาอะไรวะเนี่ย อืมปลาทูน่า มันมีสองหน้าก็น่าจะเป็นปลาทูน่าถูกไหมอืม แบบ ช่ำชอง เอ๊ะ ไม่ได้แต่อุ้ยมาอีกแล้ว โอ้โหแม่งโอ้โห เหมือนมันโกรธเคืองอะไรมาแต่ไกลเดี๋ยวก่อนใจเย็นพักพวก เรามีปลานะ นายกินปลาไหม ไม่กิน ไม่อร่อย อืม แหมไม่กินเพราะว่ามันไม่อร่อย อืม แต่มันจะแดกกูเพราะว่ากูอร่อย งั้นเอาแน่เอาตัวเฮ่ไปด้วยตัวหนึ่งนะครับเอากระต่ายแน่กระต่ายปิ้ง ทำไมมันกินนกไม่ได้วะถามตั้งแต่ part ที่แล้วทำไมมันกินนกไม่ได้ฮะ แวบ ดูไป นกนี่ก็ปาร์ตี้กันเต็มเลยฮะ เป็นอะไรฮะ เป็นอะไร ยิงจะมาฮะ ยิงจะมา มาทำไม เนี่ยหัวตบ หัวตบ เอาหัวโขกแม่ง เฮ้ยเดี๋ยว มันอยู่นู่นครับ เฮ้ย เรามีหัวเพื่อนนายเนี่ยโอ้โหโทษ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  อุ้ยเดี๋ยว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  ว้าว อือหือ นี่เรามาเกิดที่ไหนครับเนี่ย เรามาเกิดในถ้ำ จุดไฟแล้วมันมันทำอะไรกันนะ อ๋อนอนหลับ อ้าวเฮ้ยตื่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม ท่าทางจะเป็นเพื่อนกันนะครับเอ้าเดี๋ยว เพื่อนเพื่อน เอา เกิดมายังไม่ได้ทำอะไรเลยตายห่าแล้ว อะไรวะ แล้วมันมาอะไรกันตรงนี้เยอะแยะวะเนี่ย เป็นอะไรฮะ เป็นอะไรรักกันรักกันมากฮะฮะ แล้ว แล้วเป็ดมันรู้ว่าได้ไงเอาเอาเต็มเต็ม หัวเป็ด อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ก็มาเยอะจริง อืมมาเรามาเล่นเกมตบยุงกันครับอ่าอันนั้นบินมาครับอ้าวบินไปแล้ว อ้าวบินมา บิน บิน <laughs> บินมา เห็นไหมอ้าวบินมาอีกตัว บินมาตีนตีน จากตีนน้อยไปแล้วอ่าเต็มเลย อ่าไอ้นี่กระพือปีกทำไมฮะ หืม อืม เกมมีแค่นี้นะเอา เกม เกมมีแค่นี้ อ่าแล้วคุณผู้ชมครับเราจะมาออกล่าฉลามกันนะครับ ออกล่าฉลามอ้าวมีนก นะครับอ่า ฉลามฉลามบุก เอ็ม ร้อยห้าสิบเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ว้าว ว้าวโอ้โหเจ็บเจ็บเอาตาย โอ้โหครับตั้งแต่เราเล่นเกมนี้มาครับเราเจอผู้เหลือรอดชีวิตนะ เหลือรอดชีวิต ดูหน้าไม่มีความสุขในการนอนมากสงสัยเขาใช้โซฟี เฮ้ยใช้อะไรเกี่ยวอะไรกับโซฟีมันต้องชุดเครื่องนอนลาตินนะครับนี่ สุขสันต์แห่งการนอน กระต่ายวิ่งวนทำไมล่ะลูกทำไม แล้วกระต่ายวิ่งวนทำไมครับอ่า แล้วเฮมันร้องไงเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าเฮ้ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ อ่า น้องเฮไปไหน เฮอยู่นี่ โอ้โหเราจะมาสอดส่องชีวิตเฮกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ อ่า เฮมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับที่จะ สอดส่อง หรือหาเหยื่อทาง แถวแถวดินกินกันนะครับ ซึ่งเฮเป็นสัตว์ที่เดินช้านะเพราะมันขี้เกียจนะครับ นี่ทำสารคดีเนี่ย สารคดีเฮ มันจะไปไหนล่ะลูก ทะลุต้นไม้เอาปีนต้นไม้ เอาเฮตะกายตึกเดี๋ยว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  โอ้ เอา แล้วนิ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะทำลายบ้านเฮกัน อ๋อเวลาเฮนอนนี่มันนอนแบบนี้นี่เองนะครับเพิ่งจะรู้ เกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งรู้ว่าเฮมันนอนบนต้นไม้ อ่า โอเค อ่า โออ่า โอเคครับอ่าทีนี้เฮก็หมดที่นอนแล้วนะฮะ <laughs> แล้วมันแล้วมันเกาะอะไรอยู่ <laughs> เอาเอาเฮหาย ไอเฮ เดี๋ยวไปไหน โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ต้อง <laughs> ก็ต้องขอจบการ cast The Forest นะฮะ part ที่สองเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขึ้นมา เอ้า <laughs> แล้วมึงกระโดดน้ำมึงกระโดดน้ำไปทำไมเนี่ยนะครับเเราจะปล่อยเฮไว้เท่านี้ก่อนนะครับนะเราจะปล่อยน้องเฮ เอ้าน้องเฮ เฮไหล ไอเฮ เอาเฮ เดี๋ยวก่อนนะครับโอเคผมเจอไปคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ คลิปนี้สำหรับเกมนี้นะ เออเดี๋ยว นะ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เราจะบอกไว้ก่อนว่ามันยังเป็นเวอร์ชันอัลฟาอยู่ครับ อีก สามสี่ วันนะครับ ภายในวันที่ ต้นเดือนกรกฎาคมนะครับมันจะปลดปล่อยเออเวอร์ชันจริงออกมานะครับ โอเคครับผมไม่ถึงไม่ถึงตอนนั้นบั๊กคงจะหายไปเยอะนะ ไว้ค่อยเล่นกันใหม่อีกครั้งนะครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ กดข้างล่างนี้เลย